มาทำแซนด์วิชมื้อเช้าง่ายๆกันค่ะ วัตถุดิบก็หากันได้ง่ายๆในเซเว่นเลยนะคะ ประกอบกันเลยค่ะ เริ่มจากชั้นแรกกันเลยค่ะ ทามายองเนสลงไป ตามด้วยยำสาหร่าย วันนี้แซนด์วิชมี 3 ชั้น เราก็จะใช้ขนมปัง 4 แผ่นนะคะ สำหรับวัตถุดิบแต่ละกล่องก็ทำได้ 2 ครั้ง ทำ 1 ครั้งก็จะได้แซนด์วิช 2 ชิ้น ชิ้นใหญ่ๆ กินแล้วอิ่มได้นานเลยค่ะ พอใส่สาหร่ายจนทั่วแล้ว ต่อไปก็เป็นชั้นที่ 2 นะคะ ชั้นที่ 2 เราจะใส่เป็นสลัดทูน่า ในสลัดทูน่าก็จะมีข้าวโพด ถั่วลันเตา แครอท สับปะรด รสชาติอร่อยกลมกล่อม ใส่ลงไปให้ทั่วแผ่นขนมปังเลยค่ะ ต่อไปก็ใส่ชั้นที่ 3 เลยนะคะ วางขนมปังแล้วทามายองเนสให้ทั่ว ชั้นนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบไข่กุ้งเลยค่ะ ใส่ไข่กุ้งลงไปแบบจุกๆได้เลยนะคะ เราทำเองกินเอง เน้นความอิ่มและความอร่อยเลยค่ะ แผ่นสุดท้ายทามายองเนสแล้วปิดด้านหน้าเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมตัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตัดออกมาได้ 2 ชิ้นโตๆเลยนะคะ